ดีเนาะค่ะอาจารย์เนาะอันนี้กับลูกหลาน อาจารย์ครบรอบ 63 ปีเนาะมาปีนี้นะก็ขอให้อาจารย์เนี่ยสุขภาพแข็งแรง อายุมั่นขวัญแข็งและแรง
แข็ง และแรง แข็งแรงดี
สุขภาพแข็งและแรงดี
ตีเข่าด้วย
ตีเข่าด้วย
ตาบตาบตืดตืด เออเอา
นี่กะอันนี้ลูกหลานผูกแขนเนี่ยให้อาจารย์เนี่ยมันยืนมันยืน
จะให้กว่านี้
ไล่กว่าดี ให้กว่านี้
พูด พูดให้กว่าไปพูด
ให้กว่านี้ไปต้องพูดต้องพูดต้องพูด
เดี๋ยวจะเข้ากระโต
ดีกวดเข้าดีกวดเข้านะคะอาจารย์ง่ายมือได้
ง่ายมือ
อันนี้ประเพณีลูกหลานเนอะอันนี้สืบทอดพ่อแม่พี่น้องสอนมา รักและเคารพ ตลอด ลูกหลานก็ขอให้ มีความสุขความเจริญขอให้อาจารย์เนี่ยเป็นร่มโพล่มไทรเป็นคนปานพ่อปานแม่ผู้ลูกหลานลูกหลานแข็งแรงแข็งแรง
สาธุสาธุ
มันยืนมันยืนค่ะอาจารย์
โมทนามิขอจงสมปรารถนาทุกประการเถิด ปีนี้ก็พ้นทุกข์พ้นโศกพ้นโรคพ้นภัยปีใหม่ได้เนี่ย เกิดใหม่แล้วได้เนี่ย
สาธุ เนาะ
เกิดใหม่แล้ว
ดีขึ้นอาจารย์
เกิดใหม่
มีแต่รวยและรวยรวยตลอดไป
ดูสิหน้าตาเปล่งปลั่งตุ้ยนุ้ยน่ารัก
<laughs> เหมือนไม่ใช่63เหมือนแบบว่า43อะไรอย่างเงี้ย
อ้าว ผู้ใดก็บ่เชื่อว่าอายุ63ได้เดี๋ยวนี้นะ
อุ้ยอาจารย์
กระเทยก็ยังมามัก
ขออนุญาตค่ะขออนุญาตค่ะ
เอาโอเคเอา97ได้ออกแล้ว97
หมาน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 ขวานถุงค่ะ
ขวัญดงขวัญดง งวดนี้นะ7007เอานี่
โอ้โห
เอา นี่
0770
ที่จริง6336แม้เอาที่เหลือให้ตุ๊ตู่ลงท้ายด้วย11 ตุ๊ตู่จะได้เป็นุที่รัก
สาธ
ขอบพระคุณค่ะ
ของมวลชนเด้อ
ขอบคุณ
ส่วนอีกสะอันนี้นะ ติดฝาเด้อ
ขอบพระคุณมากค่ะ
ส่วนอันนี้นะ อีก3เหรียญเนี่ยพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ให้ไปใส่ออมสินแล้วก็เอาเงินหย่อนใส่ทุกวัน
ค่ะ
พอมันเต็ม
ไปทำ
ได้ครบ3เดือนก็เอาไปถวายพระเด้อ
ค่ะ
สัพพันนรังสียังเอตังพุทธังเอตังธัมมังเอตังสังฆังมหาปุญญังมหาลาภังภวันตุเต โอ้แต่เพชร อันนี้สิเก็บไว้เสร็จหรอ
ค่ะ
ดูมาดูใกล้ๆเลขท้ายดูเลขท้าย
รถเลขท้ายเห็นชัดไหมไม่ชัดเท่าไหร่
เลขท้ายเลขท้าย
ชัดไหม
231เท่ากับบัตรประชาชนเลย เอ้ยเก็บไว้ใบนี้ โอ้
อาจารย์897เราออกไปแล้ว